Easy English Phonetics Lesson four การอ่านออกเสียงสระ e ทั้งเสียงสั้นและเสียงยาวค่ะ อ่ายังจำกันได้ใช่ไหมคะว่าตัว e ถ้าเป็นเสียงสั้นจะออกเสียง เอ เอ นะคะ ถ้าเป็นเสียงยาวเป็นเสียงตัวเหมือนเดิมเลยคือ e อ่าเรามาดูคำแรกกันค่ะ bet b e t bet e t it b it bet แปลว่าการพนันค่ะ get g e t get e t it g it get แปลว่าได้รับค่ะ jet J E T jet E t it J it jet เครื่องบินไอพ่นค่ะ leg L E G leg E G egg L egg leg ขาค่ะ mess M E S S mess E S S M S mess รกหรือว่าสกปรกค่ะ neck E K egg ตัว C K ในภาษาอังกฤษออกเสียงเป็น k เหมือนเสียงตัว C กับตัว K เลยนะคะ egg N egg neck คอค่ะ pen P E N pen E N N P N pen ปากกาค่ะ red R E D red E D ed R ed red สีแดงค่ะ tent T E N T tent นะคะ E N เป็น N นะคะ แล้วมีตัว T อีกอันหนึ่ง E N T เป็น ent ใส่ T เข้าไปเป็น tent ก็คือเต็นท์ที่เราเรียกกันเนี่ยค่ะ ต่อไปนะคะ e ที่เป็นเสียงยาว ถ้าใครไม่รู้ว่าเสียงยาวเสียงสั้นดูยังไงเนี่ย กลับไปดูในตอนแรกๆได้เลยนะคะ อ่า เรามาต่อกันเลยค่ะ คำว่า meat M E A T meat นะคะ กับคำว่า meet M E E T meet เสียงเดียวกันเลยเห็นไหมคะ เราจะออกเสียง eat เป็น eat ใส่ m ไปเป็น meat meat ตัวแรกเนี่ย M E A T meat แปลว่าเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์หลายประเภทค่ะ เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อปลา รวมทั้งหมดนะคะ แต่หลายๆคนก็ใจผิดว่าคำว่า meat เนี่ยแปลว่าเนื้อวัว ไม่ใช่นะคะ คำว่าเนื้อวัวคือ beef เสียง e เหมือนกัน e If b if beef b e e f beef เนื้อวัวค่ะ ต่อไป meet อีกคำหนึ่ง M E E T meet ที่ออกเสียงเหมือนกันเลย มันคือพบหรือว่าเจอหรือว่านัดพบค่ะ ตัวต่อไปนะคะ sheet S H E E T sheet แปลว่าแผ่นผ้าปูที่นอน หรือว่าหนังสือพิมพ์ค่ะ แต่ว่าคนไทยเข้าใจผิดมากเลยว่า เอ๊ะ ได้ชีตของอาจารย์คนนี้มาหรือยัง ไม่ใช่นะคะ ฝรั่งไม่รู้จักคำว่าชีตนะคะ มีแต่คำว่า handout handout H A N D hand มือเลยนะคะ แล้วก็ out O U T out handout แปลว่าเอกสารประกอบการเรียนหรือการบรรยายค่ะ แต่คงสันนิษฐานมาจากคำว่าประโยคเต็มๆเนี่ย a sheet of paper a sheet of paper แปลว่ากระดาษหนึ่งแผ่น เราก็เลยมาย่อกันเป็นคำว่า sheet นั่นเองค่ะ อ่า เราลองมาใช้แบบสองพยางค์กันบ้างนะคะ คำแรก repeat R E P E A T repeat อ่า R E ตัวแรก เสียงเอะนะคะ ใส่ er เอเป็น r r เสร็จแล้ว peat ดูนะคะ e a เอาเป็นเสียง e ใส่ t eat ใส่ p ไปเป็น peat repeat repeat แปลว่าซ้ำค่ะ คำต่อไป needless N E E D need L E S S less needless เห็นไหมคะ e ตัวแรกเสียงยาว แบ่งมาอีกตัวหนึ่ง less เสียงสั้น needless แปลว่าไม่เป็นที่จำเป็นหรือว่าไม่จำเป็นค่ะ คำว่า tender ค่ะ T E N D E R tender ดูนะคะ ten แบ่งแบ่งครึ่งเลย ten กับ der ten สิบ der tender แปลว่าอ่อนนุ่ม อ่อนโยน บอบบางค่ะ คำต่อไปคำว่า well known อันนี้เป็นเสียงสั้นเห็นไหมคะ well คำแรก ใส่ a เอเข้าไปแล้ว l เป็น l ใส่ w เป็น well แล้วก็ known เป็นที่รู้จักค่ะ well known เป็นที่รู้จัก ต่อไปคำว่า well done W E L L well แล้วก็ done D O N E done แปลว่าทำดีแล้วนะคะ well done เนี่ย ใช้ในกรณีที่เราสั่งสเต็กได้ ถ้าเกิดเราบอกว่า well done แปลว่าเอาแบบสุกๆ แล้วคำว่า steak S T E A K steak เราไม่ออกเสียงสเต็กนะคะมันคือ steak คำต่อไปเป็นคำที่นักเรียนออกเสียงผิดบ่อยมากเลยคำว่า vegetable V E G E T A B L E vegetable คือการเขียนเนี่ย มันเขียนว่า vegetable นะคะ แต่ออกเสียงคือ vegetable vegetable ค่ะครูมีแบบฝึกหัดจะให้ฝึกกันนะคะ ในการออกเสียงเอะที่เรียกกัน seven eleven อ่าภาษาอังกฤษจริงเรียกว่า seven eleven ครูมีคำสี่คำให้ฝึกกันนะคะ Seven eleven elevator elephant seven eleven elevator elephant เป็นเสียงสั้นหมดนะคะ การออกเสียงเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องยากของภาษาอังกฤษนะคะ ต้องใช้ความอดทนสูงทีเดียวเลยแหละ แต่ว่าจะทำให้ภาษาอังกฤษของเราเนี่ยสำเนียงดีค่ะ ฝึกฝน ฝึกฝน และฝึกฝน สักวันเราจะเก่งเองค่ะ Practice practice and practice เจอกันคราวหน้าค่ะ